วัสดีครับ ผม winjaidee DIY ผมได้สั่งซื้อดอก router นะครับนี่มาเซาะร่องนะครับ มาทำบัวขอบไม้กันนะครับ ผมก็การใช้งานมันก็ต้องใช้งานกับเครื่อง router นะครับ แต่ผมไม่มีเครื่อง router นะครับ ผม จะนำมาใช้งานกับสว่านนะครับ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ผมเพราะเพราะว่าสว่านนะครับเนี่ยรอบความเร็วเขาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเท่านั้นนะครับผมส่วนเครื่อง router เนี่ยความเร็วนะครับเขาจัดมากนะฮะนี่ก็ สองหมื่น รอบขึ้นไปนะฮะต่อนาทีกันเลยนะครับผมผมก็ นำอ่าหินเจียสี่นิ้วนะครับนี่เดี๋ยวจะ มานะครับใส่อุปกรณ์นะครับนี่เพิ่มเข้าไปนะแล้วก็อุปกรณ์ที่จะ ประกอบเข้ากับหินเจียสี่นิ้วนะฮะจะได้นำไปนะครับผมใช้งานนะฮะดอก router นะเซาะร่องไม้นะครับทำบัวขอบไม้ให้ได้นะครับผมเพราะว่า รอบของหินเจียสี่นิ้วนะครับผมก็ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับก็พอจะ ใช้งานนะครับ ใกล้เคียงกับเครื่อง router กันได้นะครับผมเดี๋ยวไปลงมือนะครับนี่ประกอบอุปกรณ์นะครับแล้วไปใช้งานให้ดูกันนะ มาดูดอก router กันนะครับผมก็การใช้งานหลักๆมันก็มีอยู่สองอย่างนะครับผมก็เซาะร่องนะครับกับ ทำบัวนะครับตรงขอบไม้นะครับนี่นะครับอ่าอย่างเซาะร่องนะครับเขาก็จะมีเซาะโค้งนะครับเนี่ยเซาะเป็นสามเหลี่ยมนะครับผมก็ อาจะเซาะเป็นแนวตรงนะครับ อย่างทำขอบไม้นะครับจะมีนะฮะทำขอบไม้ให้ตรงนะครับหรือว่าอ่าขอบไม้นะครับนี่ให้ให้ให้เป็นบัวนะครับโค้งๆกันได้นะครับก็หลักๆก็ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับการใช้งานนะดอก router นะครับเขาก็ต้องมานะครับนี่ผมเตรียมหัวไว้นะครับผมมันจะก็มีก้านนะครับเหมือนดอกสว่านนะก็ใส่เข้าไปในหัวจับดอกสว่านนะครับ หัวจับดอกสว่านอันนี้จะเป็นขนาดสิบมิลลิเมตรนะครับ จะสามารถใส่เข้าไปใน นี่นะครับ หินเจียสี่นิ้วนะครับใส่เข้าไปตรงในแกนเฟืองได้พอดีเลยนะครับผมก็แล้วก็นำดอกนะครับเนี่ย router นะครับเนี่ย มาใส่นะครับผมส่วนนะครับ อุปกรณ์ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะต้องมีมีไกด์นะครับผมจะต้องทำไกด์ทำเขาเรียกว่าแนวแนวเดินร่องนะครับถ้า ใช้งานแบบนี้นะครับมันเดินร่องไม่ตรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รอบมันก็จับอะไรก็ไม่นิ่งอยู่นะต้องทำไกด์นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวไปทำนะอุปกรณ์นะครับเพื่อ นำมาประกอบนี่ใช้งาน router เซาะร่องไม้นะนะทำ ทำบัวขอบไม้กันนะครับ ตัดเหล็กนะครับนี่อ่าเป็นเป็นเหล็กแผ่นนะครับ เดี๋ยวจะนำมาเทียบตรงนี้นะครับนี่เพื่อเจาะรูตรงนี้จะมีเกลียวในนะของหินเจียสี่นิ้วนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเทียบ แล้วก็มาแนบด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็น อ่าเป็นแผ่นเพจตรงนี้นะครับที่มันได้ฉากเลยนะฮะนี่นะ นี่นะ ก็คือนี่ครับอ่าเดี๋ยวตั้งระยะนะครับตั้งระยะนะครับ นี่นะครับ ตั้งระยะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะผ่านะครับ ครับเนี่ยผ่า ผ่ามาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้นะครับนี่ สไลด์ได้นะครับนี่นะครับปรับระยะนะครับความลึกของ ดอก router ได้นะการผ่าเหล็กนะครับให้เป็นร่องนะครับมันจะต้องเจาะรูนะครับนี่ตรงตรงปลายด้วยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจะนำ อ่านี่นะครับหินเจียสี่นิ้วนะครับที่ทำเป็นนี่นะครับแท่นตัดสไลด์แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมาผ่านี่นะครับเหล็กนะครับให้เป็นร่องนะ นำเหล็กนะครับนี่มาติดตั้งนะครับก็เนี่ยใส่ใส่น็อตนะครับนี่เข้าไปในหินเจียสี่นิ้วนะครับก็จะมีนะแนวที่จะสไลด์นะครับเพื่อ ปรับนะครับนี่ให้ให้ให้ได้ฉากกันนะครับนี่นะครับผมเนี่ย ครับผม อ่าก็คือ สามารถตั้งนะครับให้ได้ฉากกันได้นะ และด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะนำเหล็กนี่นะครับนี่เดี๋ยวจะเชื่อมแบบนี้นะครับเพื่อให้เป็นแนวนะครับ ในการสไลด์นะครับนี่เดินร่องกันนะครับผม ก็เดี๋ยวไปเชื่อม เหล็กแผ่นตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวติดให้เรียบร้อยนะฮะ ได้ทำไกด์นะครับเพื่อมาประกอบกับหินเจียสี่นิ้วนะครับเพื่อนำดอก router นะครับผมมาใช้งานนะครับเดี๋ยวมาประกอบกันเลยนะ นะครับแล้วก็นำดอก router นะครับนี่มามาใส่นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับนี่ก็สามารถนะครับนี่ปรับระดับนะครับความลึกเนี่ยของดอก router กันได้นะครับนี่โดย นะครับนี่ปรับตรงแนวสไลด์ตรงนี้นะครับแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ตรงด้านหน้านะครับก็สามารถ นำนะครับนี่จำปานะครับนี่มามาขันดอก router ให้แน่นกันได้แล้วก็เปลี่ยนดอก router กันได้นะครับผมเดี๋ยวจะมานะครับประกอบนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วก็จะไปไปใช้งานนะเนี่ยนำไปเซาะร่องไม้ให้ดูกันนะครับผม ก่อนใช้งานมาดูความปลอดภัยกันก่อนนะครับ ดูที่มือจับนะครับ จะมีอันนี้แผ่นเหล็กจะกว้างนะครับจะช่วยกันนิ้วนะครับไม่ให้ไปอยู่ใกล้กับ หัวจับสว่านนะครับตรงนี้เป็นดอก router นะครับก็อยู่ห่างนะครับจะมีความปลอดภัยนะครับมือซ้ายนะครับมือซ้ายก็นี่นะจับด้านนี้นะครับ การเซาะร่องนะครับนี่ก็ก็ ดึงถอยหลังมานะครับผม ก็ สามารถมองนะครับนี่ตรงดอก router ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเซาะร่องให้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับนี่เซาะร่องให้ดูแล้วนะครับ ก็จะได้ร่องนะครับนี่ที่ ตรงนะครับก็ลึก ตามต้องการนะครับเพราะ มันต้องมีไกด์ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีไกด์ตรงนี้นะครับการ ใช้หินเจียสี่นิ้วนะครับที่ใส่ดอก router แล้วก็นำมาเซาะร่อง มันจะไม่ตรงนะครับผมเดี๋ยวนำดอก router นะครับที่นะครับเป็นการนี่ ทำบัวนะครับขอบไม้นะครับ มา มาทำบัวขอบไม้ให้ดูกันอีกนะครับ ดอก router นะครับที่ที่เป็นการทำบัวขอบไม้นะครับนี่ก็จะ มีแบบต่างๆแล้วอันนี้ผมจะเลือกแบบโค้งมานะครับก็จะมีไกด์ ตรงปลายดอกด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับผมก็นี่นะครับปรับ ระดับนะครับนี่ ให้พอดีกับกับฐานตรงนี้นะครับ หินเจีย สี่ นิ้วนะครับ ที่ทำอุปกรณ์นะครับ มาติดตั้งแล้วก็นำดอก router นะครับมาใช้งานนะครับ ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานให้ดูแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ